โจทย์ข้อนี้นะคะ รถขับบนทางโค้งนะคะ ที่มีรัศมีนะคะ เท่ากับ ห้าร้อย เมตรนะคะ โดยมีความเร็วเท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็เหยียบเบรกทันทีเลยนะคะ ทำให้รถเนี่ยมีความเร็วลดลงด้วยอัตราคงที่นะคะ จะบอกว่าถ้าหลังแตะเบรกนะคะ แปด วินาทีเนี่ย รถจะมีความเร็วเท่ากับ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โจทย์ข้อนี้นะคะ ให้หาความเร่งนะคะของรถคันนี้เนี่ยทันทีที่แตะเบรกนะคะ อ่า ข้อนี้นะคะเป็นการเคลื่อนที่แบบโค้งเนาะ เราจะใช้แกน เอ็น ที นะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะมาหาความเร่งในแนวแกน T ก่อนเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะก็มีรูปมาให้เนาะ เราก็จะมาหา เอ ที กันนะคะ จากสูตร อินทิเกรต ดี วี นะคะ เท่ากับ อินทิเกรต เอ ที ดี ที นะคะ เราจะกำหนดขอบเขตนะคะ โดย V ตอนแรกนะคะ ที่รถคันนี้เนี่ยขับมานะคะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ พี่เอาไปหาร สามจุดหก เนาะ จะได้เปลี่ยนเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ ไปจนถึงที่แตะเบรกนะคะ หลังจาก แปด วินาทีนะคะ จะมีความเร็วเท่ากับ หกสิบ นะคะ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปลี่ยนหน่วยด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เวลาที่ใช้นะคะ ก็คือ แปด วินาที ศูนย์ถึงแปด เนาะ คราวนี้ก็ อินทิเกรต ธรรมดาเลยนะคะ จะได้เป็น หกสิบ ส่วน สามจุดหก นะคะ ลบกับ หนึ่งร้อย ส่วน สามจุดหก นะคะ ก็ เอ ที นะคะ เป็นค่าคงที่เนาะ ดึงออกมาได้นะคะ แล้วก็เราจะ อินทิเกรต ข้างในนะคะ จะได้เป็น แปด ลบ ศูนย์ คราวนี้เราก็จะกดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ จะได้ เอ ที นะคะ เท่ากับลบ หนึ่งจุดสามเก้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้เราจะได้ความเร่งในแนวแกน T แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาคิด เอ เอ็น กันนะคะ โดยที่ เอ เอ็น ของเรานะคะ มีสูตรนะคะ เท่ากับ v กำลังสองนะคะ ส่วนโล ซึ่ง v กำลังสองของเรานะคะ เราจะใช้ความเร็วที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยมันถามตรงที่แตะเบรกทันทีนะ แสดงว่าเวลาที่เราแตะเบรกทันทีเนี่ย ความเร็วตอนนั้นเนี่ยยังเป็น หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่เนาะ เราจะใช้เป็น หนึ่งร้อย นะคะ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนด้วย สามจุดหก นะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนหน่วยนะคะ เป็น v นะคะ เอามายกกำลังสอง แล้วก็ส่วนด้วยโล ซึ่งโลข้อนี้โจทย์บอกมาแล้วนะ ว่ามีค่าเท่ากับ ห้าร้อย เมตรเนาะ แล้วก็คิดเลขออกมานะคะ จะได้ a ในแกน n นะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดห้าสี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ คราวนี้เราจะมาคิด a รวมนะคะ ในแกน n แล้วก็แกน t นะคะ โดยจากสูตร a นะคะ เท่ากับ square root ของ เอ เอ็น นะคะกำลังสองบวกด้วย A ในแกน T กำลังสองนะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะแทนค่า เอ เอ็น แล้วก็ เอ ที นะคะที่เราคิดได้ออกมานะคะไป จะได้เป็น หนึ่งจุดห้าสี่ นะคะ ยกกำลังสองนะคะบวกกับ ลบ หนึ่งจุดสามเก้า นะคะทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็คิดเลขออกมานะคะจะได้ A รวมนะคะตอนที่ แตะเบรกนะคะเท่ากับ สองจุดศูนย์เจ็ด เมตรต่อวินาทีกำลังสองค่ะ